ในวัดร้างกลางป่าลึกมีกุฏิไม้หลังหนึ่ง ที่ไม่มีพระรูปใดกล้าเข้าไปจำวัด ชาวบ้านเล่าว่า ในคืนวันพระจะได้ยินเสียงพระสวดมนต์แทรกกับเสียงกรีดร้องโหยหวน ดังลอดออกมาจากข้างใน วันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสี่คนแอบท้าพิสูจน์ เดินทางเข้าไปกลางคืน เมื่อเปิดประตูกุฏิออก พวกเขาเห็นเสื่อเก่าๆ วางอยู่กับกองกระดูก เหมือนเคยมีใครสักคนเคยนั่งสวดตรงนั้น แล้วไม่เคยลุกไปไหนอีกเลย ทันใดนั้น ประตูกุฏิปิดดังปัง เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นรอบด้าน เสียงกรีดร้องตามมาติดๆ เงาของพระชราหน้าซีดเผือก ปากแสยะกว้างจนฉีกถึงหู โผล่ขึ้นมาจากมุมห้อง หนึ่งในวัยรุ่นตะโกนว่า "หนีสิวะ" แต่เมื่อวิ่งไปที่ประตู กลับเจอเพียงฝาไม้ตันๆ ไม่มีทางออก เสียงสวดแปรเปลี่ยนเป็นคำสาป เงานั้นคืบคลานเข้ามาใกล้ และทุกคนถูกดึงลงไปนั่งบนเสื่อเก่าโดยอัตโนมัติ คืนต่อมา ชาวบ้านที่เดินผ่านวัดต่างบอกว่า ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังก้องจากกุฏิหลังนั้น แต่เสียงมันมากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่พระรูปเดียวอีกแล้ว